เราเข้าใจในเรื่องของการบริการประชาชนอย่างไรบ้างนะ เช่นถ้าประชาชนมา ขอแจ้งเอกสารหายเนี่ยจะต้องทำไงบ้าง ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
การแจ้งเอกสารหายของประชาชน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐาน ประจำวันเกี่ยวกับเอกสาร แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ให้ แล้วนำให้ร้อยเวร ลงนามรับรองเอกสาร แล้วก็มอบให้กับผู้มารับแจ้ง ไปดำเนินการ เกี่ยวกับภารกิจนั้นๆไป
นี่หมายว่าเอามอบพอเขาลงประจำวันเสร็จปุ๊บเอาไปให้แล้วร้อยเวรลงนามแล้วก็เอากลับมาให้เขาเอาเอกสารมอบให้เขาเพื่อไปเอาไปทำดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่อไป
ร้อยเวรรับรองเอกสาร ครับ รับรองเอกสารถูกต้อง ครับ ครับครับ
แล้วในเรื่องของการที่เข้ามาติดต่อที่จะทำการเสียค่าปรับในเรื่องของการจราจรจะทำยังไงบ้าง
เกี่ยวกับการชำระค่าปรับเบื้องต้นต้องนำใบสั่งของเจ้าหน้าที่จราจรที่ออกใบสั่งไว้ มาแสดงกับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ นำใบขับขี่ ตรวจสอบกับใบสั่งถูกต้องและทำการเปรียบเทียบปรับ แล้วให้ร้อยเวรลงนามการเปรียบเทียบปรับทุกครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็มอบ ใบขับขี่ให้กับผู้มาติดต่อหรือมาผู้ชำระค่าปรับ
รับคืนไป
รับคืนไปถูกต้อง
แล้วใช้เวลานานไหมแต่ละอันเนี่ย
กรณีนี้ ใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีแล้วแต่ว่ามีผู้ติดต่อมากน้อยเพียงใด แต่ละคนไม่น่าเกิน5 นาที
ก็คอยดูอธิบายแล้วก็ให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็บริการประชาชนอย่างนี้ก็แล้วกันนะด้วยความรวดเร็ว
ครับเพราะว่าทุกคนให้บริการเท่าเทียมกันหมด